สวัสดีครับ วันนี้ที่อยุธยา ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือพระปรางของบึงพระรามนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นจะเป็นตะแลงแกงครับผมที่ไว้สำหรับ ขังนักโทษในสมัยก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้าน เรือนขุนแผนนะครับ วันนี้มาซะเย็นเลยนะครับ ก็เลย ไม่แสงไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ วันนี้นายรถถังพามาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ บรรยากาศดูรอบๆร่มรื่นครับผม ขณะนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเยือนอยุธยานะครับผม เป็นเมืองวัฒนธรรม ที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นกรุงศรีอยุธยา เป็นเมืองหลวงของเรา ก่อนที่จะมาเป็นกรุงเทพมหานครรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ นายรถถังพาเที่ยวนะครับวันนี้ ปกติจะให้เห็นแต่รูปภาพนะครับ วันนี้ให้เห็นสถานที่จริงเลยละกัน เพราะ บรรยากาศก็จะได้เป็นของจริง เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะไปหาทานข้าวอร่อยๆในตัวเมืองอยุธยากันนะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ อยุธยาก็ยังคงมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ยังไม่เสื่อมคลาย สำหรับพี่น้องทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับ ถ้าเผื่อว่ายังไม่เคยมาอยุธยานะครับ มารับรองที่นี่ไม่ผิดหวัง ได้ทั้งวัฒนธรรม ได้ทั้ง วัฒนธรรม เอ่อ ไหว้พระ รวมถึงเมืองอุตสาหกรรม เมืองกับเกษตรกรรม รวมอยู่ที่อยุธยาทั้งนั้นเลย งั้นขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีนะครับ